รูปแบบการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 Covid-19 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนจิ่นเต๊อะแก่งคอย ตั้งอยู่เลขที่ 192 ถนนสุดบรรทัด ตำบลแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันจำนวนนักเรียนทั้งหมด 720 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 40 คน โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนจิ่นเต๊อะแก่งคอย ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิแก่งคอยเมตตาธรรม ประธานมูลนิธิผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาต รองประธานฝ่ายการศึกษา ผู้จัดการโรงเรียน ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและกิจการ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป หัวหน้าฝ่าย และหัวหน้ากลุ่มสาระ ปัจจุบันผู้ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิแก่งคอยเมตตาธรรม คุณพิชัยเจริญกุล รองประธานฝ่ายการศึกษา คุณสุวิทย์เตชะกัญญา ผู้จัดการโรงเรียน คุณพัทยา ธนพงษ์โสภา ผู้อำนวยการโรงเรียน คุณวิภาดาวงปุ๋ย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายวิชาการและกิจการนักเรียน นายสมพันธ์ ท้าวสัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายอภิสิทธิ์ทุริยานนท์ หัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่าย ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนจิ่นเต๊อะแก่งคอย ได้ร่วมมือกับระบบสคูลไบต์ระบบบริหารงานโรงเรียนที่ครอบคลุม ออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนของครู และสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ปกครอง โดยเป็นระบบที่เชื่อมโยงระหว่างโรงเรียน นักเรียน และครูผู้สอน การจัดการทางด้านวิชาการ กิจการ และบุคลากร ผ่านทางเบราว์เซอร์ต่างๆ ทางระบบอินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชัน และความสามารถอื่นๆ ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอีกมากมาย ดังต่อไปนี้ โรงเรียนจิ่นเต๊อะแก่งคอย เข้าร่วมโครงการ IFTE Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ด้านการจัดการเรียนการสอน ประชุมคณะครู วางแผนการจัดการเรียนการสอน สำรวจ สรุปความพร้อม ด้านการเรียน รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ ระดับชั้นประถม การจัดการประชุมชี้แจง เพื่อเตรียมการและสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแนวทางและรูปแบบการเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 สำรวจสรุปความพร้อมด้านการเรียน รูปแบบการเรียนออนไลน์ ในความพร้อมทางด้านต่างๆ ความพร้อมในการเรียนออนไลน์ ผ่านทางระบบ LINE และระบบ Zoom ความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊ก ความพร้อมของผู้ปกครอง และการสมัครใจในการเรียนออนไลน์ โดยปัจจุบันนักเรียนมีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ทั้งหมด 82.16% ความพร้อมในการเรียน on hand 15.18% ความพร้อมในการเรียน onsite 2.65% ด้านการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ได้เลือกรูปแบบการเรียน 2 รูปแบบ ดังนี้ 1. รูปแบบ on hand เรียนที่บ้าน มารับงานและส่งงานในวันเวลาที่ครูได้กำหนด 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้ง พร้อมรับอาหารเสริม นม 2. รูปแบบ on demand เรียนผ่านแอปพลิเคชัน โดยครูได้จัดทำคลิปวิดีโอในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ส่งไปทางแอปพลิเคชัน LINE หน่วยประถมนิเทศ หน่วยประสาทสัมผัส หน่วยกิจวัตรประจำวัน หน่วยฤดูฝน หน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา หน่วยหนูเป็นเด็กไทย หน่วยวิทยาศาสตร์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ หน่วยหนังสือน่ารู้ หน่วยตาวิเศษ หน่วยครอบครัวแสนสุข โดยคุณครูดูพัฒนาการของเด็กๆ จากคลิปวิดีโอที่ผู้ปกครองส่งมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เช่น การแนะนำตัวเองของเด็กๆ ในหน่วยปฐมนิเทศ การทดลองกิจกรรมภูเขาไฟลาวาในหน่วยวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ในหน่วยตาวิเศษ ด้านการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะในการฟัง การดู การพูด การอ่าน และการเขียน มีการนำเกมต่างๆมาใช้เพื่อสร้างความเข้าใจและดึงความสนใจของผู้เรียนให้รู้สึกมีความสุขและสนุกสนานไปกับการเรียน นอกจากนี้ยังใช้การประเมินที่มีความหลากหลายทั้งรูปแบบออนไลน์และ on hand รวมไปถึงได้จัดกิจกรรมวันภาษาไทยและวันสุนทรภู่โดยให้นักเรียนได้ส่งผลงานเข้าประกวดแข่งขันเพื่อรับเกียรติบัตรเป็นรางวัล
พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย
กลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายในรูปแบบออนไลน์และ on hand บนแอปพลิเคชัน LINE และ YouTube เพื่อดึงดูดความสนใจให้นักเรียนสนุกสนานกับการเรียน และที่สำคัญเด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆได้ มีการใช้สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ให้การถ่ายทอดเนื้อหาและองค์ความรู้ใกล้เคียงกับการสอนจริง มีการประเมินที่หลากหลาย เช่น Live Worksheet Word Wall เป็นต้นกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Game Based Learning โดยดึงดูดความสนใจให้ผู้เรียนได้รับรู้ความสนุกสนานในการใช้การทดลองอย่างง่ายด้วยอุปกรณ์ที่มีภายในบ้าน พร้อมทั้งสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ
และเพื่อนๆก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนป้องกัน Covid-19 กันด้วยนะคะ
กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบแอปพลิเคชัน LINE สื่อออนไลน์ต่างๆที่ใช้ในการเรียนการสอนจะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้เข้าใจได้ง่ายขึ้นและลงมือปฏิบัติกิจกรรมได้ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่นและวันสำคัญต่างๆที่นักเรียนสามารถนำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันงานที่เห็นเป็นที่ประจักษ์มีความคิดสร้างสรรค์ กลุ่มสาระวิชา สุขศึกษาและพละศึกษา มุ่งเน้นการสร้างและพัฒนาพฤติกรรมทางสุขภาพ ทางด้านความรู้ เจตคติ คุณธรรม ค่านิยม และการปฏิบัติเกี่ยวกับสุขภาพ กิจกรรมการเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย การเล่นเกม และกีฬา เพื่อพัฒนาสุขภาพทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สติปัญญา และสังคม ให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาศิลปะ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น2สาระ ได้แก่สาระทัศนศิลป์และสาระดนตรี มีแนวทางดังนี้ เตรียมแผนการสอนไว้ล่วงหน้า วางวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน แบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนย่อย สร้างปฏิสัมพันธ์ในบทเรียนให้กับนักเรียน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น โดยการใช้เทคโนโลยี เกม สื่อออนไลน์ และแอปพลิเคชันต่างๆ แทรกเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆให้กับนักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง
เรมีฟาซอลลาทีโด
กลุ่มสาระวิชาการงานอาชีพ มีการเรียนการสอนทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ ให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ได้มีการนำรูปแบบการสอนและเทคนิคต่างๆ มาใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ทักษะได้ครบทั้ง 4 ทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน การจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning หรือ GBL เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนุกสนานไปพร้อมๆ กับการได้รับความรู้ โดยสอดแทรกเนื้อหาไว้ในเกม
Hi everyone, today I'm going to talk about my favorite season.
I want a red one, and I want a green one too.
Bye.
กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาจีน มีการสร้างเกมแบบทดสอบผ่านเว็บไซต์ WordWall ใช้เป็นกิจกรรมให้นักเรียนเล่นในชั่วโมงเรียน และทบทวนบทเรียน ในส่วนของการส่งงาน นักเรียนสามารถส่งโดยการสร้างอัลบั้มไว้ใน LINE หรือส่งผ่านลิงก์ Google Form ได้ทั้งสองอย่างตามความสะดวก นักเรียนและผู้ปกครองสามารถติดตามงานได้จากลิงก์บันทึกการส่งงาน และจากการติดตามของครูประจำวิชาในไลน์กลุ่ม ด้านมาตรการความปลอดภัย สำรวจสรุปความพร้อมด้านสุขภาพและความเสี่ยงของนักเรียน สำรวจสรุปจัดทำระบบดูแลนักเรียน สำรวจสรุปจัดทำรายงานการปฏิบัติงานของครูผู้สอน สำรวจสรุปรายงานไทม์ไลน์ของบุคลากร ในด้านการสำรวจสรุปความพร้อมและความเสี่ยงของนักเรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลในการประเมินความเสี่ยงของนักเรียนและผู้ปกครองทางด้านสถานที่ทำงานและบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับนักเรียน เช่น บิดามารดา จัดทำระบบดูแลนักเรียน รวบรวมข้อมูลนักเรียน เพื่อทราบถึงตำแหน่งสถานที่รายบุคคล และสามารถประเมินความเสี่ยงในบริเวณโดยรอบ ดังตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นค่ะ สำรวจสรุปรายงานการฉีดวัคซีนของบุคลากร สำรวจสรุปจัดทำรายงานไทม์ไลน์ของบุคลากรเป็นรายวัน รายงานต่อฝ่ายบริหาร ด้านการนิเทศติดตาม สำรวจและสรุปจัดทำรายงานการเข้าเรียน สำรวจและสรุปจัดทำรายงานการเข้าเรียนและการส่งงานของนักเรียน สำรวจสรุปจัดทำรายงานการปฏิบัติงานของครูผู้สอน ตรวจสอบติดตามแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังการสอน สำรวจและสรุปจัดทำรายงานการเข้าเรียน ครูประจำชั้น เช็คชื่อนักเรียนในเวลา 7:30 น.ถึงเวลา 8:30 น.โดยให้นักเรียนถ่ายรูป หนังสือหรือสมุดวิชาที่จะเรียนในวันนั้นๆ ส่งมาพร้อมรายงาน พร้อมเรียนหรือแจ้งลา สำรวจและสรุปจัดทำรายงานการเข้าเรียนและส่งงานของนักเรียน ในด้านการสำรวจสรุปจัดทำรายงานการปฏิบัติงานของครูผู้สอน ทางโรงเรียนได้จัดทำข้อมูลในการปฏิบัติงานรายวันให้ฝ่ายบริหารสามารถทราบถึงการดำเนินงานในส่วนต่างๆ ดังตัวอย่างค่ะ ตรวจสอบติดตามแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกหลังสอน มีการตรวจสอบติดตามระบบนิเทศ รูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE จัดทำไลน์กลุ่มสายชั้น ในการมอบหมายงานระดับชั้น จัดทำไลน์กลุ่มระดับห้องเรียน เพื่อติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง จัดทำไลน์กลุ่มระดับรายวิชา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ โดยมีการนิเทศเป็นลำดับขั้นตอนผ่านหัวหน้าหมวด หัวหน้าวิชาการ และฝ่ายบริหาร เพื่อนำผลการนิเทศมาช่วยเหลือ ปรับปรุง แก้ไข พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทางโรงเรียนจิ่นเต๊อะแก่งคอย ขอขอบคุณค่ะ